ส่วนคนนี้นะครับล่าสุดนะฮะก็หลังจากที่โด่งดังงานเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดและแฟนคลับมหาศาลนะครับตอนนี้ก็ถึงเวลานะครับที่เขาต้องบอกว่าแสดงความยินดีด้วยเนื่องจากว่าขึ้นบ้านใหม่ซื้อบ้านใหม่แล้วเขาบอกว่าเป็นบ้านนี้ซื้อให้กับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะฮะ8 หลักทีเดียว8 หลักนั่นหมายความว่าแตะ10
8 หลัก
ล้านนะจ๊ะ
เออใช่8หลักก็10 ล้านเมื่อกี้นั่งนับเท่าไหร่8หลักอ๋อ
ถูกกำลังพูดถึงGunNapatch นะครับอันนี้ก็ต้องขอปรบมือให้กับน้ำพักน้ำแรงนะครับหน้าตาก็ดีเสียงก็ดีจิตใจดีและกตัญญูด้วยนะครับอ่ะมาดูกันดีกว่านะครับเป็นยังไงบ้างสำหรับบ้านหลังนี้ที่มอบให้กับคุณพ่อคุณแม่และบอกด้วยบอกว่าในบ้านนี้ลงทุนทำห้องอัดเอาไว้ทำเพลงด้วยเพราะบอกว่าในอนาคตอยากจะทำเพลงเอง
ค่ะ โอ้ ค่ะ อื ม เอาด้วยตัวเอง
เพราะฉะนั้นไม่ต้องถามเลยนะว่าจะหยุดร้องเพลงอะไรไงหรือเปล่าเลยได้ยินอีกนานแน่นอนเพราะว่า
ค่ะ เนอะ
ลงทุนไปแล้วต้องถอนทุนจ้านะครับอ่ะมาดูครับกับบ้านของครอบครัวอินใจเอื้อยิ้มแก้มขนาดไหนไปดูบรรยากาศครับ
ค่ะ
วันนี้ก็มาทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะครับผมเป็นฤกษ์งามยามดีของ ครอบครัวเราด้วยแล้วก็เป็นวันดีที่ได้มีโอกาสขึ้นบ้านใหม่ของตัวเองด้วยในวันนี้นะครับผมหลังก็ไม่ได้แพงมากหรอกครับก็ ถ้าเกิดว่ารวมเรื่องของส่วนของห้องอัดที่เราทำเพิ่มเติมด้วย ก็อาจจะ นิดหน่อยครับอาจจะไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ครับผม
คือทำแบบประหยัดประหยัดนะ
ประมาณ ครับเกือบ ก็ใกล้ๆใกล้ๆ8นะครับผมใกล้ๆ8หลัก
บอก10 ล้านหมดเลยจริงไหมคะ
เกือบครับใกล้ๆครับผมประมาณ
เป็นบ้านจากน้ำพักน้ำแรง
ใช่ครับเป็นบ้านจากน้ำพักน้ำแรงของเราเองนะครับผมก็เป็น
อยากอยู่
ของขวัญชิ้นแรกให้ตัวเองด้วยแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย บ้านหลังนี้คือจริงๆผมไม่ได้ตั้งใจซื้อตั้งแต่แรกคือคุณแม่มาดูแล้วคุณแม่ชอบก็เลยซื้อให้คุณแม่ด้วยอะไรเงี้ยฮะแล้วก็คุณแม่บอกว่ารบกวนคุณอามานานแล้วเรื่องของที่อยู่อาศัยตั้งแต่เป็นเดอะสตาร์มาก็เลยรู้สึกว่าคุณพ่อคุณแม่ขึ้นมากรุงเทพเนี่ยอยากให้มาพักผ่อนมีที่ที่แบบเป็นบ้านของเราด้วยอะไรเงี้ยฮะก็เลยซื้อบ้านหลังนี้ไว้
ค่ะ
ทำไมแม่ชอบบ้านหลังนี้อะคะ
ค่ะชอบค่ะชอบมากแต่ก็คือกันก็ต้องเหนื่อยนะคะแม่ก็บอกว่ากันไหวไหมค่ะกันก็บอกว่าไหวเพื่อแม่เพื่อครอบครัวก็ไหวนะคะแม่ก็
ยกทำไม
ขอบใจลูกนะอวยพรว่า กันเหนื่อยนะลูกไหวครับ ก็ดีใจนะคะที่มีวันนี้
ที่สุพรรณก็ กำลัง ดูที่ไว้อยู่ครับผมก็กะจะปลูกบ้านหลังให้คุณพ่อคุณแม่ที่สุพรรณด้วยอะไรเงี้ย
พูดถึงห้องอัดบ้านนี่คือจะเอาไว้แต่งเพลงเอง
ครับ ก็ทำเพลงครับคือเป็นคนคือจริงๆแล้วกันชอบทำเพลงอยู่แล้วกับเพื่อนๆอยู่แล้วแล้วก็ตอนนี้มีวงเฟนด้วยนะฮะก็เลยรู้สึกว่าอยากเอาเพื่อนๆ มาร่วมกันทำงานเพลงที่เราอยากทำเพราะว่ากันเคยคิดว่าอยากทำเบื้องหลังด้วยเรื่องของโปรดิวเซอร์ต่างๆแล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมด้านนี้ด้วยก็เลยชอบก็เลยทำ ด้านห้องอัดเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยในบ้านหลังนี้ครับ
เออถ้าเกิดกันมาอยู่ในรูปแบบของเป็นวงเป็น band นี้ก็น่าสนใจเหมือนกันเนาะจับเครื่องดนตรีสักชิ้นสองชิ้นก็ดูเท่ดีนะ
แต่ทีนี้เวลาเขาทัวร์คอนเสิร์ตเขามี band ของเขาไงเวลาจะ
อ๋อ
ซ้อมบางทีก็ต้องแบบมากันเป็น band แบบอุ๊ย
อ๋อมาซ้อมที่บ้านโอ้ใจเย็น
เล่นนู่นเล่นนั่นเล่นนี่รายการสดคุณผู้ชมรายการสด
เฮ้ยดูไม่ออกอะนะว่าสด
นะฮะ ถูก
เมื่อกี้ดูเป็นสลิงมากเออ
ใช่ไหม ทุกอย่างมันดู slow
<laughs> ดูไม่ออกจริงๆว่าสด
ดูแบบ Matrix
พอก่อนแมทริก
นิดนึง
รายงานข่าวต่อจ้ะ
ครับผมนะฮะอ่ะก็ถ้าหากว่าจริงๆแล้วเนี่ยบ้านเขาอยู่ตรงข้ามสนามหญ้าแบบของหมู่บ้านเขาต้องกางเต็นท์ใหญ่มากเลยนะกางเต็นท์แล้วก็แฟนๆแฟนคลับอะมานั่งอยู่ในเต็นท์ร้อนมากทุกคนนั่งพักกันอยู่ในเต็นท์ตอนเที่ยงๆอะเข้าใจไหมจะถวายองค์ถวายเพลง
ค่ะ อืมอ๋อ อืม เดี๋ยวพี่อ่านไปเอารูปมาจากไหนไปนั่งดูข่าวจาก
เปลี่ยนเห็นรูปไง
อ๋อ
คือเยอะมากอะแบบทุกคนแบบเฮ้ยนั่นญาติเหรอไม่ใช่จ้ะแฟนๆ
เราก็ต้องมาแสดงความยินดีกับน้องหน่อยเป็นน้ำพักน้ำแรง
ทุกคนก็ปลาบปลื้มใจเข้าใจไหมทุกคนมีส่วนสำคัญของบ้านหลังนี้นะ
อืม นะ
ฉันก็แบบเป็นคนส่งเธอมาตรงจุดนี้เขาก็รักของเขาถูกป่ะ
นะ 8 หลักอ่ะเออค่ะ
อะไรอย่างนี้